อ้าปากกว้างๆแลบลิ้นยาวๆ สวัสดีครับทุกคนผมน็อตนะครับ กลับมาเจอกัน Rusty Lake Hotel ตอนที่ 3 ครับ หลังๆลิ้นเปลี้ย โอเค รอบที่แล้วนะครับผมได้ 2 ดาวไป 2 เมนูนะครับ เหลือคนสุดท้ายก็คือคุณหมูป่า คุณบัวเฮ้ยชื่อบัว <laughs> บัว บัว อยู่เหลือเกิน จัดไปครับผม รอบนี้ต้องพยายามทำให้ได้ 3 ดาวให้ได้ ว่าแต่ ถ้าเหลือคนสุดท้ายแล้วใครจะกิน เออเนาะหรือเปล่าวะ โอเคครับ คุณดีกาฮัลโหล อือฮึ We have to prepare today dinner เราต้องเตรียมมื้อเย็นคืนนี้ จัดไปอย่าให้เจีย เมนู อ๋อ เราต้องทำการทำให้กินก่อนเหรอ รอบที่แล้วไม่ได้ทำเหรอ ทำไปนี่หว่า ฮะ ไม่รู้ครับผม เอาเป็นว่า yes ไปแล้วกัน รอบที่แล้วเราออกไปตอนนี้เหรอ นึกว่าทำมื้อเย็นให้กินมาซะอีก หรือว่าเกมไม่ได้เซฟให้ ไม่รู้ ทำเสร็จยังจ๊ะ มื้อค่ำมื้อที่ 4 เหลืออยู่คนเดียว The verdict verdict แปลว่าอะไร <laughs> อย่าถามไม่รู้ โอเคจ้ะ แล้วมื้อสุดท้ายใครจะกิน almost perfect เข้าสู่คืนที่ 5 ตึ๊ดดึนตึ๊ดดึนตึ๊ดดึนเคจ้ะ The lobby รอบนี้ต้องพยายามหาของล็อบบี้ให้เจอก่อน แล้วค่อยไปหาของในห้องเขา ต้องไปหาแขกที่ห้องจัดไป ของที่ซ่อนอยู่ตามฉากมันต้องมีเพียงแต่ว่าไออย่าหลงอย่าลืม อย่างง จิ้ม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 ให้หมด เปิดขึ้นมาไม่มี โอเคไปต่อครับ อยู่ที่ว่ามื้อวันนี้ต้องมีมะเขือเทศ ต้องมี red wine แล้วก็ต้องมี bolip โอเคจ้ะ มะเขือเทศและ red wine จะไปหาจากไหนนะ มีไหมมี red wine ติดไหมเนี่ย แล้วก็ไม่มี ทีสองอันที่แล้วนะครับผมที่หยิบให้แล้วไม่รู้ red wine จะไปหาจากไหน ไม่มีจริงเหรอ เนี่ย คาดหวัง หาไม่ได้จริงเหรอ ฮัลโหล หรือว่าจริงๆว่า red wine เป็นของเมนูที่เคยผ่านมาแต่ว่าเราไม่ได้เก็บ เพราะจำได้เคยมีเมนูอื่นต้องใช้ red wine ด้วยนี่นา หรือเปล่า มองไม่เห็นแล้ว ช่างมัน เอาเราไปต่อเลยแล้วกันอะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา rerun นะครับผมพยายามเก็บให้ได้ 3 ดาวทุกเมนู เอาลืมกดอัดเวลาไม่รู้เลยว่าเล่นมากี่นาทีแล้ว เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน โอเคไปกัน ไม่มีแน่นอนนะ confirm นะ โอเคครับงั้นก็ไปกัน คุณหมูป่าเขาอยู่ชั้น2ชั้น 1ห้องสุดทางมันก็จำไม่ผิด หรือว่าชั้น 1ห้องขวาว่ะจะได้เป็นอย่างนั้นนะ แน่ใจนะไม่มี ไม่มีแน่นอนนะ แน่นอนนะ <laughs> จ้องอาไถทางขวามือห้อง2คือห้องคุณบัว และห้องอื่นเข้าได้ไหม อย่าเพิ่งจ้ะขอลองมาดูห้องปลายทางสิ ชวิงไม่ได้ ตกลงคนบอกว่าเขาคือนกยูงนะครับผมไม่ใช่นกกระจอกเทศอย่างที่เราเข้าใจนะครับผมขอโทษ <laughs> ไอไม่รู้ไง ห้องคุณหมูป่า ห้อง2โอ้โห ห้องพี่โคตรล้ำ <laughs> วันนี้บางสิ่งบางอย่าง พร้อมจะหล่นใส่หัว เอ้า โอเค มีขวาน ซึ่ง หยิบไม่ได้แต่สามารถมองได้ ได้เทียนไขเป็น candle มา เดี๋ยวขอถามก่อนดีกว่าเขาต้องการอะไร Bring me a sandwich ทำแซนด์วิชให้กินหน่อย จ้า เอ๊ะ นั่นมือเขาเป็นขาหน้าเหรอ วู้ เออ นั่นแหละ <laughs> อย่ามาแอคไซส์อะไรแค่นี้ ในนี้ ห้องส้วมเหรอ ฮะ bullshit <laughs> เป็นขี้หมูนะครับผม ขี้หมูป่า ห้องส้วมจริงๆด้วยอ่ะ แล้วเอา ตรงนี้จำเอาไว้ อ่ะ เพื่อป้องกันการลืมนะครับผม ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เป็นสีฟ้า วนอยู่6เม็ด แล้วก็สีแดงวนอยู่กี่เม็ดวะน่ะ10เหรอ อ่าฮะ น่าจะเป็น8กับ10ใช่ไหม6 8 10 โอเคจ้ะ จำไว้นะคำใบ้ ในนี้มีขนมปัง เป็นขนมปังแซนด์วิชแน่นอนครับ แล้วก็มี เล็ก มันคือตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นผักที่เขาใส่ในแซนด์วิชอะเรียกไม่ถูกเหมือนกันครับ ไม่ใช่คนกินแซนด์วิช ไม่เคยทำเลยสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> โอเค รอบนี้มีขนมปังมีผักแล้วต้องการไส้ตรงกลาง เอ๊ะ แล้วเขาต้องการแซนด์วิชอะไรอะแซนด์วิชหมูเหรอไม่น่าใช่มั้ง ตรงนี้เหมือนจะเป็นให้เรียงเหรอ แต่คุ้นๆนะ อ๋อ ต้องหาทางเรียงขึ้นมาให้ได้ ซึ่งเรียงตามภาพที่เขาว่าไว้ เมื่อกี้นะครับผมคือด้านบน เป็นสีฟ้าทั้งหมด ด้านล่างเป็นสีแดงทั้งหมด นั้นพอเข้าใจหลักการครับ หมุน1ครั้ง แล้วก็หมุนให้สีฟ้าค่อยเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างนี้ โอเคจ้ะ แล้วก็ต้องพยายามเอาสีฟ้า2อันขึ้นไปข้างบนด้วย จังซี่นอ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่มั้งดูทรง หรือเปล่า มันจะไม่ยากอันท้ายๆหรือเปล่า โอเค อันนี้เปิดขึ้นมานะครับผมได้ตามทรงที่เขาว่าไว้แต่ทางขวายังไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่ ได้เป็น โอเพื่อมปั๊ม ฮะ เป็นปั๊มสักอย่างหนึ่งครับ แต่คืออะไรหนูไม่รู้ ได้กระดาษทิชชู่ครับ เป็น toilet paper และลิง3ตัว 232เหรอ อะ ทำไมเมื่อกี้มีเสียงวอล์ก แสดงว่าต้องเอาอะไรไปใส่ตรงกลางให้เขาตีเหรอ แสดงว่าเรื่องของสีหรือเปล่าลิง3ตัวนี้ใส่กางเกงคนละสีกัน เรื่องของสีเป็นการกดตามสเต็ปหรือเปล่า นี่เหลือทีเดียว 1โอเคครับยังหาคำเชื่อมโยงไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวลองหาดูก่อน เหลี่ยมนี้มีกุหลาบ1ดอกลอย2ดอกลอย3 4 5 6 7 8 9 10 11ชวิงแหก ได้เป็น โอเปียมนี่มันตัวอะไร <laughs> หนูไม่รู้แป๊บนึงนะคือมันเป็นอันที่เขาใส่ในไปป์หรือเปล่าอันนี้คือไปป์สูบแสดงว่าเขาเรียกว่าฝิ่นใช่ไหมแต่ขอหาสักครู่นะครับผมไอ้ที่เขาจุดเหมือนเป็นบุหรี่ไปป์อ่ะ OPIUM สักครู่นะOPIUM มันคือฝิ่นซึ่งมันอ่านอย่างนี้ แป๊บนึงลูกพ่ออ่านให้ฟังหน่อยโอเพียม สะกดให้พ่อฟังหน่อยลูก แป๊บนึงปุ่มเปิดเสียงอยู่ไหน
Opium. Opium.
โอเพียมจัดไปครับผมนี่คือโอเพียมและนี่คือไปป์ อยู่ที่ว่านี่คือต้นฝิ่นเหรอเอาฝิ่นไปสูบ แล้วนี่ก็คือ ถึง Mister Ambassador โอเคจ้ะถึงท่านทูตฮะผมได้ยินข่าวมาว่า เหมือนคุณจะมีปัญหาเรื่องความวิตกหรือว่าความกังวลแล้วก็แล้วแต่ผมจะขอชวนคุณนะครับผมขอเชิญคุณมาที่ Rusty Lake เพราะว่าที่นี่สามารถบำบัดสุขภาพจิตได้ดีสามารถตกปลาแบบว่าให้ความสำราญให้กับคุณได้แปลแบบภาษานรกกันละ <laughs> เชิญจาก Mister Owl นะครับผมแสดงว่าคนนี้เขาเป็นคุณทูต แสดงว่า Rusty Lake เป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจและก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตละมั้งเป็นต้นไม้5ต้นจำเอาไว้นะครับผมห้องเบอร์2ต้นไม้5ต้น ตรงนี้ยังเปิดไม่ได้ ทางขวาไปอีกเจอตรงนี้เหรอ เราต้องการเอา ฝิ่นผสมใส่ไปป์ ผสมไม่ได้แสดงว่า ต้อง เอานี่แขวนเหมือนเดิมเหรอไม่น่าใช่ ขอหาสักครู่นะครับผมบางอย่างยังไม่เชื่อมโยงเท่าไหร่ เรื่องของแซนด์วิชเอาอึใส่ใช่เหรอ กินขี้ตัวเองเหรอไม่ใช่มั้ง จริงเหรอ ในที่สุด คนนี้สงสัยไม่มีทางอดตายอ่ะ <laughs> กินแล้วก็ขี้แล้วกินแล้วก็ขี้ หายตัวไป ปากกันน่ะ ไปขี้ต่อแล้วก็เก็บขี้มากิน <laughs> ช่างล้ำลึกจริงๆโอ้แม่เจ้าอยู่ที่ว่าเขาลุกไปแล้วมีอะไรอีกไหมณที่นอนไม่มีงั้นต่อไปเขาต้องการกระดาษทิชชู่แน่นอน เสียงตดนี่หนักแน่นหนักหน่วงจริงๆงั้นเอากระดาษทิชชู่ให้ไปชวิง ขอบคุณมาก มียิงทิ้งท้ายแบบขอบคุณ จ้า แล้วอยู่ที่ว่าคราวนี้เราสามารถทำแซนด์วิชเพิ่มได้ไหมแซนด์วิชทำเพิ่มได้อีก แต่แซนด์วิชต่อไปควรใช้เป็นอะไรดี ลาของที่ว่ายังไม่ครบถ้วน เรื่องของลิงกระดาษทิชชู่อันใหม่ได้แล้ว เอ๊ะ อ่าฮะ กลับมาแล้ว เขาต้องการ เอาแซนด์วิชอีกเหรอ งั้นรอบนี้เขาก็ต้องเป็นการ reuse reduce recycle <laughs> บอกว่ามันต้องไม่ใช่อ่ะ กินอย่างเดิมซ้ำกันไปซ้ำกันมาน่าจะไม่ถูกต้อง หรือว่าต้องเอาไปให้เขา โอเค แล้วก็เอาฝิ่นให้เขา โอเค แล้วก็จุดไฟให้เขา โอเค เมาไหม เมาไหม หรือจะกลับไปกินขี้ตัวเองต่อ <laughs> โอเคครับ สูดไปเข้าไปแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ห้องเหมือนหมอกขึ้นนะครับผม ห้องดูควันๆขึ้นจางๆ มองยากๆ โอเคจ้ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเท่าไหร่ ฝิ่นทำให้เมาป่ะ ไม่แน่ใจนะครับผม โอ้โห หนาขึ้นอึบเลย อึบเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน มองไม่เห็นเรียบร้อยแล้วครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เจออีกา อุ้ย ไก่กาหอย โอเค ไม่เจอ กาสอง โอเค กาสองหาย มากาสาม มีกาต้มน้ำไหม ไม่หา ขอโทษ โอเค แล้วก็กาสี่ รอบนี้กามาเป็นตัว สวัสดีครับคุณนิกา ฮัลโหล เอาขี้ไหม <laughs> แซนด์วิชขี้ไหม มีดเหรอ ครับ You know what to do รู้นะว่าต้องทำยังไง เหรอ ง่ายไปไหมอ่ะ ส่วนผสมยังไม่ครบเลยนะของมิสเตอร์โบเนี่ย ทั้ง tomato ก็ไม่มี ทั้ง red wine ก็ไม่มี แทงเขาเลยไหมอ่ะ แต่มันจะง่ายไปไหมวะ Bring me sandwich แซนด์วิชเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ลูปที่เปลี่ยนไป ไป <laughs> สะกดด้วยลอเรือ อีกแล้วน็อตเอ้ย อยากรู้ว่าทางขวาเปิดยังไงอ่ะ หรือว่าจริงๆแล้วลูปในห้องน้ำเนี่ยเป็นการวางกับดักหรือเปล่า เหมือนพอเขาลุกไปสามารถวางกับดักตรงนี้ได้เหรอ อาจจะใช่นะ อ่าฮะ เป็นการรีไซเคิลขั้นเทพจริงๆ พอเขาอยู่ในห้องน้ำปุ๊บแสดงว่า ทางจะสะดวกเราสามารถที่จะวางกับดักหรือว่าทำแผนได้สินะ ยกออกมายังไง เจ้านี่เหมือนจะยกออกได้แต่ว่าหาวิธียกไม่ได้ฮะ ลิง3ตัวเหรอ 2 3 2 1 3 3 1 2 3ใช่เหรอ จริงเหรอ ไม่รู้จิ้มมั่วๆเซนเรามันเน่า แน่ใจเหรอว่าถูก โอเค กลัวตัวเองนิดหน่อย <laughs> โอเค โอเค เรียง มันมืดเกินไป ต้องเรียงสีแบบนี้ สีฟ้าอยู่ขวาทั้งหมดกำลังจะบอกว่าสีขวา <laughs> ฟ้าหมด น็อตครับใจเย็นๆ สีฟ้าขวาหมด สีฟ้าขวาหมด โอเคจ้ะ เพราะฉะนั้น เราต้องหมุนติ้วๆอย่างนี้ลงมา1อัน จึ๊บๆอย่างนี้ แล้วก็หมุนอย่างนี้ลงมาด้านล่างด้วย คราวนี้เราก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีฟ้าอย่างนี้ลงมาด้วย โอเคจ้ะ ได้ค้อน มา พอใช้ค้อนปุ๊บ ค้อนใช้ในการงัดขวาน งัดขวานใช่ การงัดขวานต้องใช้ค้อน และขวานก็ตกลงมา เอาขวาน ขึ้นไปแขวนข้างบนหรือว่าขวานหนักเกินไป ขวานหนักเกินไปไม่สามารถยกได้ เอ้ย จิ้มมั่วๆ ส่วนผสมลับ โทมาโต้ส ฮะ งอกมาจากไหนวะ อ๋อ ลงมาได้เรื่อยๆเหรอ เพิ่งรู้ อ๋อ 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 โอเค แค่นั้นพอ แค่นั้นพอ แค่นั้นพอนะ โอเคครับ พี่ ทิชชู่มา รับรองว่าแหก แหกแน่ แตกแน่บอกเลย ต้องขึ้นไปมากกว่านี้เหรอ หรือว่าต้องตัด แชะ อุ้ย แหกกันซึ่งหน้างี้เหรอ โอเค แล้วใครจะกิน <laughs> นั่นแหละปัญหา อัดเสียงหรือยัง อัดภาพหรือยัง อัดหมดแล้วนะครับผม โอเค อย่าตื่นตระหนกตกใจ red wine หาไม่เจอ เดี๋ยวผมคิดว่าเกิดผมเคลียร์ทุกอย่างครบ ผมจะกลับไป speedrun อีกรอบหนึ่งโดยที่ทำทุกอย่างให้ได้3ดาว แล้วก็ไล่เก็บกุญแจให้ครบแล้วกัน The Lobby และแล้วทุกคนก็ โอเค ตอนกลางวันเข้าห้องไม่ได้ เข้าคุยกับคุณอีกา ได้เวลาเตรียมมื้อเย็น แล้วไม่มีแขก Present Beast in White Wine and Theme Complete อ๋อ เป็นแก้วน้ำของเหล่าคนที่อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราเก็บแก้วไปปุ๊บ อ๋อ เนี่ยเหรอ red wine มองไม่เห็นอยู่แค่นี้เองเหรอ อ๋อ ต้องหยิบไป เมื่อกี้ คือ ไอ้นี่ white wine นี่คือ red wine อ๋อ ที่หาไม่เจออยู่ตรงล็อบบี้ อ๋อ เดี๋ยว speedrun ครับผม เดี๋ยวรอเคลียร์ทุกอย่างก่อน เดี๋ยว speedrun รีบกลับมา แล้วเมนูต่อไปล่ะ ผมอยากจะนี่ก่อนจัง อยากรู้จังว่าเกิดผมเปิดตู้เซฟจะเป็นยังไง รู้แล้วครับผมว่าตอนนี้ red wine กับ white wine ตรงไหน แล้วก็ tomato รู้แล้วว่าอยู่ไหน ต่อไปก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหาให้ได้ เอากุญแจก่อน เอากุญแจห้อง กุญแจห้องหาย เอ๊ะ แล้วกุญแจห้องนี้มันต้องมีสิ กุญแจหายไปไหนอะ อ๋อ ต้องทำอาหารก่อน จุ๊บจ้าบ กิน เนื้อซี่โครงนะครับผม แต่ถือว่าเราได้3ดาวถือว่าเราเจอ red wine พอดี You should bring this last dinner to Mr. All ควรจะเอาอาหารมื้อสุดท้ายนี้ไปให้ Mr. All เอ๊ะ ให้เชือดเขาเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ที่แน่สรุปนะครับผมว่าเนื้อโบได้3ดาวว่าเจอ red wine พอดี มีแค่ white wine ที่เป็นสี เอ้ย ได้แค่2ดาวครับ อย่างอื่นก็ อันนี้ก็2ดาวเหมือนกันแบล็คเบอร์รี่ขาดไป โอเค ถือว่าเราได้อันนี้มา3ดาวพอดี ไปเจอ Mr. All ได้ ไม่มี โอเคครับ มีจะบอกผมไหม ไม่มีจะให้ใช่ไหม หารอบๆตัว มีอะไรตกหล่นไหม กุญแจห้องไม่ยอมให้อะ แปลกจัง ปกติต้องให้สิ เอาอยู่นี่เนี่ย มองไม่เห็น ตัวถัง อันตรงนี้แล้วก็ยัดเบอร์2เข้าไป เปิด ได้เป็น Rusty Lake Specialty Rusty Lake Cigar เป็น Cigar Rusty Lake เหมือนจะเป็นแบบว่าของลับที่ซ่อนอยู่ เกิดคุณแบบว่าไขปริศนาเรื่องของแฟ้มเอกสารได้ Mr. All อยู่ที่ชั้น2 ห้องในสุด โอเค เอาลืมกดขึ้นไปห้องชั้น2สิ โอเคจ้ะ ห้องสุดทาง ก๊อกก๊อกเข้าไปห้อง Mr. Owl ไหม คุณนกฮูก ห้องเบอร์6หัวกะโหลกอยู่ครบเลย หมูป่ากวาง นก2นก3ไอ้นี่ตัวอะไร อ๋อนี่กระต่าย แสดงว่าเป็นเหมือนกับโรงเชือดเหรอ แต่ทุกคนเขารู้ตัวนะว่าต้องถูกฆ่ามาทำเป็นอาหารแล้วเขามาทำไม มันคือการสังหารหมู่การหลอกมาเหรอ หรือว่าเต็มใจ
There we are. The last dinner.
แต่เราก็มาถึงแล้วนะ อาหารมื้อสุดท้าย
Thank you for all the memories.
ขอบคุณสำหรับทุกๆความทรงจำความทรงจำทั้งหมดนะ
And Harvey,
แล้วก็เราคือฮาวี่เหรอ
I'm really glad you brought the cigars.
ขอบคุณที่ช่วยเอาซิก้ามาให้นะ
The lake will be grateful.
ทะเลสาบต้องดี แน่นอน
Take a look at the black cubes, would you?
ช่วยไปดู Black Cube ให้หน่อยสิได้ไหม เราคือฮาวี่เหรอ คือนกตัวนั้นใช่ไหม Black Cube โอเคครับผมแสดงว่าเงาดำที่เราเจอนะครับผมในภาค The Cave ข้างล่างอ่ะ คือเหล่าวิญญาณสีดำของสัตว์ทั้งหมดที่เราฆ่าไปนะครับผม ไม่ยอมให้เราออกไปสินะ นี่คือกระต่ายสีขาว มันน่าจะเป็นกระต่ายคนละตัวกันสิ แต่ทำไมอ่ะ หรือว่า กระต่ายพวกนี้เขาต้องการตัวแทน หรือว่าต้องการวิญญาณของสัตว์ประเภทเดียวกันมาหรือเปล่า นี่เป็นนกเหมือนกัน นี่ก็เป็นนกเหมือนกัน และทางนี้ล่ะ กวาง ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ หมูป่าก็ผ่านไปแล้ว กระต่ายเหรอ ไม่ใช่เหรอ ดูให้หมดแล้วครับ
The memories are not only the key to the past,
ความทรงจำไม่ใช่แค่กุญแจที่จะไปสู่อดีตนะ แต่
also to the future.
ไปสู่อนาคตด้วย
Have a look.
ลองดูสิ White Cube เหรอ อนาคต มันคือกระต่ายนะครับผมตัวขนฟูฟู กระต่ายนก นก อันนี้อะไรหมูป่า กวาง น่าจะครบแล้วนี่นา ยังขาดอะไรอีก ไม่น่ามีอะไรเหลือแล้วนะ ลิฟต์เหรอ เดลเนี่ย เดลขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่เกี่ยวกับการจิ้มกล่อง โอเค สามารถที่จะหันไป To be continue โอเค สามารถซ้ายหันขวาหันได้ แล้วกลับไปเจอลิฟต์ขึ้นเหมือนเดิม ไทม์ไลน์ของตัว Hotel นะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็นก่อน มันเป็นหลังจากภาค Birthday มั้ง แล้วเขาก็จะให้เราไปเล่นนะครับผมที่ Hotel ก่อน แล้วค่อยมาต่อหลังจาก Birthday ก็น่าจะเป็น Theater แล้วก็ The Cave ในการเชื่อมโยงเหรอ Black Cube เนี่ย คือเหล่าสัตว์พวกนี้ใช่ไหมเป็นแผนการของ Mr. All เหรอ ในการที่จะฆ่าสัตว์พวกนี้ทั้งหมดครับผม แล้วก็สกัดเป็น Black Cube ไปอยู่ใต้ทะเลสาบ แต่จำนวน Black Cube มีเยอะมากนะ แล้วทำไมต้องให้พวกเขามา เพื่ออะไร เป็นแผนการบางอย่าง มันต้องติดตามตอนต่อไปอะว่า อะไรคือแผนของ Mr. All กันแน่ และทำไมตอนที่เดลเวนเดเบียมาถึงบอกว่าเขาคนนี้คือผู้กอบกู้ ทั้งที่จริงๆแล้วผมกลับรู้สึกว่าเนี่ยคือตัวการ คืออะไรกันแน่ To be continue ขอบคุณที่เล่น Rusty Lake Hotel เรื่องราวของ Rusty Lake ยังคงดำเนินต่อไป ติดตามเราได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook และ Twitter Star ของเรานั้น ผมขาดเมนู ตัวนกยูง แล้วก็ตัว pigeon ผมอยากจะเล่น2อันนี้ให้มันครบ5ดาวอีกรอบจัง ให้ครบ3ดาวอีกรอบจัง ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวในส่วนของพวกโบนัสที่จะเก็บ3ดาวให้ครบเนี่ย มันเป็น point รองลงมาไม่เหมือนกับเนื้อเรื่องหลักที่เราเล่นกัน ถ้าอย่างนั้นไอ้ส่วนวิดีโอที่ผมจะทำ speedrun เก็บ3ดาวให้ครบ เดี๋ยวแยกไปลงเป็นโบนัสพิเศษลงให้ฝั่ง Twitch ละกัน เพราะว่าฝั่งหลักก็อยู่ฝั่ง YouTube ไปฝั่งโน้นมันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆ สัก 5-6 นาทีเกิดเรา speedrun ได้สวยๆนะ แบบไม่ตัดไม่ cut แบบโชว์โหดอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเอาไปลงขำๆทิ้งไว้ทางโน้นละกัน ก็แล้วแต่คนดูอะคือมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นไง ก็คนอยากดูเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตรงใต้คลิป 3 นะครับผมแล้วก็ตามไปดูแล้วกันคลิปสั้นๆไม่ยาวมากเกิดใครเฉยๆโอเคแล้วก็ไม่ต้องตามไปดูครับเพราะคิดว่าถือเป็นโบนัสแถมให้ละกันนะครับผมจะลงฝั่ง YouTube ก็ได้แต่เดี๋ยวคนก็จะบ่นว่าพี่น็อตแม่งพลิกโคตรสั้นเลยโน่นนี่นั่นก็เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาคลิปปกติลองฝั่ง YouTube ไปเดี๋ยวพวกโบนัสพิเศษอะไรที่มันไม่สลักสำคัญมากเดี๋ยวโยนไปฝั่งนู้นใครอยากตามไปดูหรืออยู่ข้างล่างนะจ๊ะตามไปกันได้ต่อไปของเราก็จะมี Rusty Lake Loot นะครับผม Rusty Lake Loot แล้วก็จะเข้า Rusty Lake Paradise เดลมาเพื่อกอบกู้แต่เท่าที่ผมเห็นตอนนี้เหมือนตัว Mr. All เขาไม่ได้ทุกข์ร้อนนะว่า มันจะมีปัญหาอะไรเลยอะแถมที่สำคัญเขาฆ่าคนเพื่อเปลี่ยนคนความทรงจำกลายเป็น Black Cube ด้วยเหรอหรือว่าจริงๆแล้วเขาฆ่าคนเพื่อสังเวยให้กับ Black Cube ต่างหากโอเคครับทุกคนและนี่คือ Rusty Lake Hotel นะครับผมเจอกันใหม่ Rusty Lake หน้าใครดูจบและชอบกันอย่าลืมกดไลค์กันคนละทีให้รู้นะครับผมมีอะไรอยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายอย่าลืมแชร์เพื่อนดูอย่า subscribe ลูกกระดิ่งอย่าลืมติดตามทั้ง3ช่องทางครับ Fanpage สำคัญนะเกิดอัปเดตข่าวสารแนะนำว่าไป follow ได้นะครับผมจะดีมากๆเลยนะ Twitch จะลงเรื่องของวิดีโอก่อนเวลาจริงประมาณ 24-48 ชั่วโมงหรือไม่ก็ live stream ก็จะลงที่นั่นหมด YouTube ทุกอย่างที่เป็นวิดีโอสายหลักของเราอยู่ที่ YouTube หมดนะครับผมไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณทุกคนมากๆครับขอแจ้งเตือนเท่านี้แหละเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้รักทุกคนนะครับสวัสดีครับผม